สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูวิธีป้องกันนะครับ ตนเองให้ห่างไกล จากโควิด สิบเก้า นะครับ ครูก็เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เลยเอามาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เมื่อต้องออกจากเคหสถานหรือออกจากบ้านนะครับ หรือแหล่ง ที่มีผู้คนจำนวนมากนะครับ อันนี้เราก็ ไม่เข้าไปอยู่แล้วนะครับ เห็นคนเยอะๆก็ นักเรียนไม่ต้องเดินเข้าไปเลยนะครับ ให้ห่างไกลไว้ก่อนจะดีมากครับ มีโซนของตัวเองไปไหนก็เว้นระยะห่าง นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ครูอยากจะแนะนำนักเรียนนะครับ ก็คือเมื่อนักเรียนอ่ะเห็นผู้คนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ บริเวณ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยครับจำนวนเยอะๆปุ๊บ นักเรียนก็ เหมือนกับเป็นการสร้างเกาะของตัวเองนะครับ เอ้ย ตรงนั้นไปไม่ได้ อ่า แบบนี้นะครับ นักเรียนก็จะ ห่างไกลจาก เชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่แพร่กระจายอยู่บริเวณนั้นนะครับ เราอย่าคิดว่ามันไม่ติดแค่นั้นเองครับ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าที่ทุกที่ที่จะไป ที่มีคนเยอะมีมันอันตรายครับ ข้อสองนะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะครับ งดรับประทานของดิบหรือของสุกๆดิบๆ อันนี้นะครับ ก็อย่างที่ครูเคยทำคลิปให้นักเรียนดูนะครับ ว่าการทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับ มันก็เป็นความร้อนนะครับ มันก็มีความร้อน มันก็ฆ่าเชื้อไปในตัวแล้วครับ ข้อสามนะครับ ก็หมั่นทำความสะอาดล้างและเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ ข้อสามนะครับ อยากให้นักเรียนทำให้ติดเป็นนิสัยนะครับ เพราะมันเป็นความเคยชินแบบ ที่เหมือนกับต่อยอดจากสมัยก่อนที่ เราอะ ยังไม่มีโควิด แล้วเราก็ต้องล้างมืออยู่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเวลามาช่วงเนี้ยก็อยากให้ เราอะ ทำให้มันบ่อยขึ้นนะครับ ทำให้จนติดเป็นนิสัยทำอะไรก็แล้วแต่ก็มาล้างมือไว้ก่อนอะไรแบบนี้ครับ พอติดเป็นนิสัยปุ๊บบางทีนะครับ มันก็ เรียกว่า บางทีเรา ไม่ทันระวังแต่เราล้างมือไปแล้วเออก็สบายใจใช่ไหมครับ ข้อสี่นะครับ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเช่น จานช้อนแก้วน้ำนะครับ อืม อันนี้เราก็ส่วนมากก็จะใช้ของตัวเองอยู่แล้ว อันนี้นะครับข้อดีนะครับ เราก็ มีของตัวเองใช้ของตัวเองนะครับก็จะ ปลอดภัยนะครับ ข้อห้านะครับงดการอยู่ใกล้ชิดและสัมผัสผู้ป่วยที่ไอจามอืม อันนี้นะครับ บางที ถ้าเป็นคนรู้จักเป็นคนอะไรเงี้ยเราก็ห่างๆไว้เลยครับถ้าเรารู้ว่าเขา เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ทีนี้ จะมา ยากตรงที่ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวนะครับอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ต้อง ตรวจนะครับเพื่อความปลอดภัย ข้อหกนะครับ งดการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการเสี่ยงของโรคระบาดนะครับอันนี้จะมีข้อมูลต่างๆบอกอยู่ตลอดนะครับว่าชัตเตอร์หรือกลุ่มเสี่ยงใหญ่ๆนะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราไม่ไปมันเลยครับยกเลิกมันเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ครับ เจ็ดนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดควรเว้นระยะห่างทางสังคมเอ่อหรือเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันเชื้อโรคเนี่ยแหละครับคือการเว้นระยะห่างอย่างนั้นนะครับ ก็คือ ชุมชนแออัดนะครับหรือไม่ก็เป็น อ่าอยู่ๆที่เป็น ห้างนะครับห้างอะไรที่ผ่านๆมานะครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับก็คือเหมือนกับว่าอันนั้นก็ถือว่าแออัดนะครับอากาศมันไม่ได้หมุนเวียนนะครับอันนั้นก็เป็นจุดอันตราย อย่างหนึ่งนะครับ แปดนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสตาจมูกและปาก อันนี้เป็นข้อที่ครูอยากจะ เน้นย้ำให้มากที่สุดเลยนะครับเพราะความเคยชินของคนนะครับ เมื่อคันตรงดวงตาก็จะเผลอเกาเมื่อคันจมูกก็จะเผลอเกา นะครับอันเนี้ยเรา เราเขาเรียกว่าความเคยชินครับคันก็ต้องเกาอันนี้แหละครับ อยากให้นักเรียน รีบคิดเลยว่าเออช่วงนี้เป็นโควิดเรายัง เกาไม่ได้อ่านั่นแหละครับนั่นแหละถ้านักเรียนสามารถจับยั้งตรงนี้ได้นะครับนักเรียนจะมีความปลอดภัยสูงเลยนะครับ ข้อเก้านะครับปิดปากและจมูกเมื่อมีอาการจามหรือไออ่าอันนี้ก็อยู่ใน หัวข้อที่นักเรียน ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าไม่ว่า นักเรียนจะจามหรือไอเนี่ย ตามหลักแล้วเราต้องปิดปากไว้ตลอดนะครับเพื่อไม่ให้ เชื้อโรคมันแพร่กระจายครับแล้วก็คนรอบข้างเขาก็จะไม่รังเกียจเราด้วยนะครับ ข้อสิบนะครับการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมออืมอันเนี้ยอยู่คู่กันเลยนะครับการรักษาสุขภาพและก็การออกกำลังกายนะครับ อยากให้นักเรียนอ่ะหันมาออกกำลังกายกันนะครับบางคน ยังไม่มีแรงบันดาลใจที่จะออกกำลังกาย หรือบางคนเคยออกกำลังกายมาแล้ว แล้วก็หยุดไปนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ หันมาออกกำลังกายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นกีฬาต่างๆ ได้ทั้งหมดแล้วครับ ให้เหงื่อออกนะครับ อย่างน้อยก็สามสิบนาทีนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ หากมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไข้ไอเจ็บคอนะครับ ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะครับ อันนี้ นะครับโควิดเนี่ย มันจะเป็นไอแห้งนะครับ ไอแบบ อยู่ๆเราก็ไอแบบเรื่อยๆแล้วเราก็เจ็บคอนะครับ อันนี้แหละครับ ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีเชื้อนะครับ เพราะถ้าเป็นมีน้ำมูกมีเสมหะนะครับ ส่วนมันจะอยู่ในเคสของไข้หวัดธรรมดาครับ
ออกไปนะโควิด สิบเก้า เธอมองเห็นพวกเราเหล่าไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ไหม จริงๆแล้วพวกเราน่ะตัวเล็กจิ๋วจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยล่ะ แต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องก็จะมองเห็นพวกเราได้ชัดแจ๋วแหวว ดูสิ บนผิวเรามีหนามแหลมๆรูปทรงเหมือนมงกุฎอยู่เต็มไปหมด พวกเรานี่แหละตัวร้ายสุดอันตราย เด็กๆกลัวพวกเราไหม เมื่อก่อนพวกเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในร่างกายของสัตว์ป่า แต่มนุษย์บางคนนะสิ ชอบล่าสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร ไวรัสอย่างพวกเราเลยเปลี่ยนที่อยู่จากร่างกายสัตว์ป่ามาเป็นร่างกายมนุษย์แทน พวกเราเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางตา จมูก และปาก หลังจากนั้นจะเข้าโจมตีเซลล์ ระบบทางเดินหายใจเป็นที่ที่พวกเราชอบไปอยู่มากที่สุดเลย หลังจากที่เราบุกเข้าโจมตีร่างกายมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมแล้ว บางคนอาจป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ ซึ่งมีอาการหลายอย่าง เช่น ไอ มีไข้ ปวดหัว อ่อนเพลีย ท้องเสีย หายใจลำบาก ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ไม่เชื่อหรอ เอา งั้นดูนี่ ออกไปนะ ชิวชิว ฮ่าฮ่าฮ่าชิว ฮัชิว มีละอองฝอยลอยออกมา ได้เวลาไวรัสออกเดินทางแล้ว ละอองฝอยและมือที่สกปรก สามารถพาพวกเราเหล่าไวรัสร้าย ไปอยู่บนสิ่งของและสถานที่ต่างๆได้ไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร โต๊ะ ตู้ เตียง ลิฟต์ ปุ่มกดโทรศัพท์ หรือลูกกุญแจ เราอาจจะลอยไปในอากาศแล้วไปตกบนตัวแมว สุนัข หรือไม่ก็บนตัวเด็กๆ เราอาจไปอยู่ในห้อง บนรถเมล์ รถไฟฟ้าใต้ดิน เครื่องบิน หรืออาจอยู่ในพื้นที่ปิดที่มีผู้คนเยอะๆ ถ้าเป็นสถานที่แบบนี้เรายิ่งแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นอีก พวกเราเหล่าไวรัสร้ายกำลังร้องเพลงด้วยความตื่นเต้น เราคือไวรัส เราคือไวรัส เราจะซ่อนตัวตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ อาจจะเป็นในปาก จมูก หรือแม้แต่ดวงตาของเธอ จากนั้นเราก็จะออกเดินทางจากร่างกายของเธอไปยังร่างกายของคนอื่นๆ เราโหดร้าย รุนแรง ทำให้คนเจ็บป่วยได้ทีละมากๆ แถมยังกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่ร้ายแรงกว่าเดิมได้ แต่มีบางอย่างที่ไวรัสร้ายอย่างเรากลัว ก็พวกนักวิทยาศาสตร์ หมอ และพยาบาลยังไงล่ะ เพราะพวกเขาคิดจะสู้กับเรา แล้วเราก็ยังกลัวคนที่สวมหน้ากากอนามัยด้วย เพราะหน้ากากอนามัยช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสอย่างเราแพร่กระจาย วิธีสวมหน้ากากอนามัย หนึ่ง คลี่หน้ากากอนามัยออก สอง สวมหน้ากากอนามัยโดยดึงให้คลุมกระชับเข้ากับใบหน้า ตั้งแต่ช่วงสันจมูกไปจนถึงช่วงคาง สาม กดตรงส่วนของโลหะบนสันจมูกให้โค้งรับสันจมูกพอดี สี่ หายใจเข้าลึกๆ หากหน้ากากอนามัยขยับตอนหายใจ แสดงว่าใส่แน่นเกินไป ห้า ห้ามจับด้านนอกของหน้ากากอนามัยขณะถอดออก เรากลัวคนที่ล้างมือบ่อยๆ ถ้าเธอล้างมือบ่อยๆ พวกเราก็โดนล้างออกไปหมดนะสิ วิธีล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ โดยหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วถูทำความสะอาดให้ทั่ว สอง ใช้ฝ่ามือขวาวางบนหลังมือซ้าย วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด จากนั้นสลับข้าง สาม นำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด สี่ ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว โดยกำมือข้างหนึ่ง แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างถูทำความสะอาด ห้า กางนิ้วหัวแม่มือด้านซ้าย ใช้มือขวากำรอบนิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายแล้วหมุนไปมา เพื่อทำความสะอาด หก แบมือข้างซ้าย ใช้ปลายนิ้วมือข้างขวาหมุนวนไปมาเพื่อขัดทำความสะอาด จากนั้นสลับข้าง เจ็ด กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง หมุนมือเพื่อถูทำความสะอาดให้ทั่ว จากนั้นสลับข้าง เรากลัวคนที่จะมาพ่นแอลกอฮอล์กับยาฆ่าเชื้อเพื่อทำลายเราด้วย แล้วเราก็กลัวคนที่รับประทานอาหารถูกหลักและพักผ่อนเพียงพอ เพราะว่าพวกเขาจะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ถ้าคนไม่กินสัตว์ป่าและรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไวรัสร้ายอย่างพวกเราจะอยู่ไม่ได้ และคงต้องหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ
ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ